เอาเลยเอาเลย
อะไรเอาเลย
คือแบบเขียนคิ้วเลยอะคือแบบว่าไม่หลุดแน่
ยุงครับครูยุงยุงยุงฮะยุง
ครูว่าแล้วครูคันยิบยิบ
ยุงครับยุงครับครูครับ
ออกยังออกยัง
ยังครับครูครับมีอีกตัวครับยุง ไปแล้วอุ้ยตายคามือเลย
โอ้ยจำไม่ได้อะ
แกโพยจากห้อง8อยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่เนี่ยแต่ว่าทั้งห้องอะตอนเนี้ยมีโพยแค่1ใบเอง
เอา แล้วเราจะทำไงดีอะ
เฮ้ย ผมได้ยินภาษาไทยบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือเป็นปลอดภัยที่สุด
กำลังจะบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดใช่ปะ
ใช่
อันตรายที่สุดปลอดภัยที่สุดทุกคน ฉันคิดออกแล้ว นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูเพ็ญศรี
สวัสดีครับ
สอบแล้วเนี่ย
ค่ะ
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ดีนะ
100% ครับ
ดีมาก Sit down please
คุณครูครับคุณครูครับ พอดีผมมีเรื่อง อยากจะ คือเรื่อง ข้อสอบเนี่ย
โอ๊ย อ้ำอึ้ง อ้ำอึ้งพูดก็ไม่เป็นภาษาส่งหลังไปลูก
อ๋อส่งหลังเหรอคะ
เออส่งไปลูกส่งไป ส่งไปให้มันครบครบละดูข้อสอบดีๆลูก
ครูครับ แม่สะดุดตา
อะไร
คิ้วสวย อยากชมใกล้
ๆสีน้ำตาลครูสีน้ำตาลมา มันเป็นสีบราวน์
เอาเลยเอาเลย
อะไรเอาเลย
คือแบบเขียนคิ้วเลยอะคือแบบว่าไม่หลุดแน่
ยุงครับครูยุงยุงยุงฮะยุง
ครูว่าแล้วครูคันยิบยิบ
ยุงครับยุงครับครูครับ
ออกยังออกยัง
ยังครับครูครับมีอีกตัวครับยุง ไปแล้วอุ้ยตายคามือเลย
ๆได้ยังได้ยัง
หมายถึงครูได้
คือคิ้วเนี่ยสวยได้หรือยังครับเนี่ย
ได้แล้วเขียนพวกนี้ประจำทุกวันเนี่ยนี่กันมาใหม่ที่คือสุดๆแล้วครูบอกให้ ไปเร็วๆไปเร็วๆนะตั้งใจสอบแล้วลูกนะตั้งใจตั้งใจ
ครูครับ
ว่า
อันนี้อ่านว่าอะไรครับ
อ๋อครูลืมว่าเธออ่านไม่
อ่านไม่เป็นนะ อ่านก็ไม่เป็น
อ่านทอดเสียงแล้วปล่อยให้หางเสียงผวนขึ้นจมูก
ตั้งใจเรียนอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ 100% นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆอ่านลูกอ่านเปลี่ยนอ่านเปลี่ยน เสียง จากเสียง ต่ำขึ้น ไป เสียงสูง What
คืออะไรครับครู
ครูถามเธอว่ามันคืออะไร What แปลว่าอะไรมันคืออะไรนะนิกกี้
ผมไม่ทราบครับมันคืออะไรครับ
ครูดึงจากมือเธอมา เธอทรยศข้อสอบ เธอตก
ตกทั้งห้องเลยใช่ไหมครับครู
ครูหยิบมาจากมือใครเนี่ยอันเนี้ยหยิบมาจากมือใคร
มือผมครับ
ตกคนเดียว
ครูแต่ว่าผมให้ทุกคนลอกกันนะครับ
ไม่ต้องเลย
เอาพลอยเธอลอกเปล่าอ่ะ พลอย เธอได้ลอกปะ
เราไม่ได้ลอกอะไรเธอเลย
เจแปน
อย่าถามกำลังทำอยู่
เก้า
แล้วไม่คิดว่ามันน่าจะเป็นคนแบบนี้
อ่ะฝรั่งไม่พูดโกหกไอ้โดม
ก็ไม่รู้ภาษาไทยครับผมก็ตั้งใจเรียนนะครับตัวเอง
เธอต้องรับผิดเป็นผู้เดียวคือตกคนเดียวนายนิกกี้นายนิกกี้นะฉัน
แล้วผมต้องนั่งทำอะไรครับตอนนี้
นั่งยิ้มยิ้มให้เพื่อนทั้งหมด ยิ้มให้ครูเนี่ยยิ้มอ่ะ นี่ เราทำเราต้องรับผิดชอบ บี้
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า